สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการภาษาอังกฤษผิดเป็นครูผิดดูๆสิได้เป็นอธิการบดี แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้สอนภาษาอังกฤษครับสิมาสอนภาษาฝรั่งเศสย้อนว่ามีผู้ถามว่าชื่อกระเป๋าแบรนด์เนมภาษาฝรั่งเศสอ่านว่าจั่งใดแต่ผมก็ออกตัวก่อนว่าบ่ได้รู้ภาษาฝรั่งเศสคักปานนั้นแต่ก็พอเว้าได้อยู่พอสอนได้อยู่เดี๋ยวก็สิมีช่องว่างให้เฮาออกเสียงนำเนาะครับเนาะก็ยี่ห้อแรกนะครับคือยี่ห้อ อันนี้เฮาฮู้จักซื้อกระเป๋าหลุยกระเป๋าถามอ้ายอ้ายเอื้อยเอื้อยถือกระเป๋าหลุยบ่เอื้อยบอกบ่ได้ถือกระเป๋าหลุยขาแขนบ่ได้ลอยว่าซั่นโอ้ยบ่แม่นเด้อหลุยหลุยวิตตองภาษาไทยครับแต่ไทยฝรั่งเศสเพิ่นบ่ได้อ่านหลุยวิตตองเด้เพิ่นอ่านหลุยวิตตงหลุยวิตตงจังซี่ครับ คือตัว S นี่บ่ออกเสียงบ่ได้อ่านหลุยส์วิตตงบ่แม่นนะหลุยวิตตงจังซี่ครับกะตัวย่อเนาะก็คือตัว L V L V L V คือตัวตัว L ภาษาอังกฤษกับตัว V ภาษาภาษาอังกฤษอีกเพิ่นอ่านเป็นตัวตัว V L V ลุยวิตตงเนาะตัวที่สองครับก็คือชื่อเฮาอ่านว่า Yves Saint Laurent Yves Saint Laurent คือตัว Y ในภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสเพิ่นอ่านอีกะเคกสิออกเสียงขักคาขีกระเติกในจักหน้อยเนาะอีกะเคกนี่ตัว Y อีกะเคก S L คือ Y S L เนี่ยครับ Yves Saint Laurent Laurent บ่ได้อ่านว่า Laurent ตัว R ตัว R ในภาษาอังกฤษนี่เพิ่นอ่านเป็นตัว R ออกเสียงขีกระเติกแต่ว่าอย่าออกแห้งครับแล้วขีกระเติกมันถืกหัวหมู่เนาะชื่อต่อไปครับชื่อชื่อพวกกำไลพวกแหวนพวกสร้อยเนาะคือเฮาฮู้จักกันในนาม Cartier มันบ่ได้อ่านว่า Cartier ครับมันอ่านว่า Cartier Cartier ก็คือเก่าครับตัวตัว C ภาษาอังกฤษก็คือตัว C R R คือตัว A ตัว R ในภาษาอังกฤษคือตัว R ออกเสียงขี่กระเติกในจักหน้อยอ่านว่า Cartier Cartier บ่ได้อ่านว่า Cartier เนาะครับเนาะต่อไปครับยี่ห้อนี้อ่านว่า Givenchy Givenchy กับตัว G ในภาษาอังกฤษก็คือตัว J ในภาษาฝรั่งเศสครับ Givenchy แล้วก็ตัวสุดท้ายครับคนไทยใส่หลาย คือกระเป๋าเขาสิอ่านว่าล่องแชมล่องแชมเอิ่นมานี่คึดฮอดลูกชิ้นแซมหิวข้าวหิวก๋วยเตี๋ยวมันบ่แม่นครับมันอ่านว่าลงช่องลงช่องเนาะครับเนาะก็คือชื่อกระเป๋าครับแต่ผมก็ออกตัวอีกคือเก่าว่าบ่ได้อ่านบ่ได้ปากฝรั่งเศสคักปานนั้นพออ่านได้พอสื่อสารด่ามันได้แต่ว่าบ่ได้ฮู้คักคือภาษาลาวเฮานี่เนาะก็สรุปแล้วเนาะภาษาฝรั่งเศสเอิ้นชื่อเอิ้นยี่ห้อเอิ้นไปโลดครับเอิ้นผิดเอิ้นถูกมีเงินซื้อก็พอละตัวหรือว่าเฮาบอกพวกแม่ค้าซื้อเข้าใจกันบ่ซื้อเขาบ่เข้าใจผิดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังครับเว้าผิดเว้าถูกเทื่อนี้ก็ต้องบอกว่าภาษาฝรั่งเศสผิดเป็นครูครับผิดดูๆสิได้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขสวัสดีครับ